คำเตือน เกมนี้มีแมงมุม งู และแมงป่อง ถ้าคุณกลัวสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ โปรดทราบว่าพวกมันปรากฏในเกม เชี่ยแล้วไง มีแมงป่องด้วย สวัสดีครับผม Tommy TZN และตอนนี้ทุกคนอยู่กับเกม Survival Fountain of Youth เฮ้ยเฮ้ยแต่ว่า ให้กูเปิดคลิปก่อนดิ เอาเลยเหรอ เฮ้ย อุ้ย ไม่ปล่อยโอกาสให้กูเปิดคลิปก่อนเลย สวัสดีครับทุกคน ผม Tommy TZN และตอนนี้ทุกคนอยู่กับเกม Survival Fountain of Youth นะฮะ เออ น้ำแห่งความเยาว์วัยเออ เนี่ย แผนที่เหรอ Location โอเค แผนที่ เรือโลเรือลมพายุเหรอวะ นี่เราอยู่ในเรือใช่ไหม ต้องทำอะไรอะ Get item from the sheet chest นี่เหรอ กด เอ อี อ๋อ สามารถหยิบของสิ่งของได้ถึงสองอย่าง หยิบอะไรไปดีวะ ต้องโดดออกจากเรือใช่ไหม นี่อะไรกระเป๋า เพิ่มช่อง เอ้ย อันนี้ก่อนเลย อันนี้จำเป็น เพิ่มช่องเนี่ย ช่องเยอะจะได้จุของได้เยอะ นี่อะไรอะ Navy Coat เสื้อกะลาสี ป้องกันแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ป้องกันลม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย อย่างเจ๋งอะ อาวุธไม่ต้องก็ได้ อาวุธเดี๋ยวเราไปคราฟพวกหินพวกอะไรเอาแทนเอาอะไร เพราะมันมีอาวุธพื้นฐานในเกมเซิร์ฟเวอร์แบบพวกดาบหินอะไรพวกนี้ ไป ลุย ไป อี คุณแน่ใจเหรอที่ออกจากเรือ ครับผม แน่ใจฮะ โอ้ย โดนกระจกบาด ไปก่อนนะพวก โชคดี
The storm came out of nowhere.
ลมแรงและคลื่นยักษ์ปรากฏขึ้นในเสี้ยววินาที
None of us were ready for it. Strong winds and giant waves blew up in a split second and crashed into the ship.
กระแทกจนใบพัดเรือแตก และเรือพุ่ง ชนแนวปะการัง
The sails were torn apart and the ship slammed into the reefs.
ทุกคนไม่ได้ตั้งตัว เพราะว่ากำลังหลับ
The sailors jumped from their bunks and tried to save the ship.
ลูกเรือกระโดดลงจาก เตียง และพยายามช่วยเรือ
But it was too late.
แต่ก็สายเกินไป
I came to my senses on the sandy shore.
ผมตื่นขึ้นมาบนหาดทราย
My memories
และจำไม่ได้ ว่า
were gone.
มาที่ชายหาดแห่งนี้ได้ อย่างไร
I could not even remember my name. But I was alive
แต่ผมยังมีชีวิตอยู่ และเต็มไปด้วยความ
and hoped that at least one of my fellow crew members had also escaped.
หวัง ว่าเพื่อนของผมจะอยู่ที่ไหนสักแห่งในบริเวณใกล้เคียง เออมาแล้วครับ โอเค รอดไหนวะรอดมาได้ไงวะเนี่ยเรา โอเค New Glow Find the Survival กด J เพื่อ Find the Picture นี่เหรอ เปิดรูปเหรอ อ๋อ นี่ที่เราต้องไปหาใช่ไหม ปากถ้ำแล้วก็ข้างหน้าถ้ำมีกระดูกโครงกระดูกอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้มีภูเขา ภูเขามีหมวก ภูเขาสวมหมวก อ๋อ โอเค ไป เราหาก่อน เราหาของกินก่อน นี่อะไรอะ มะพร้าว New Blueprint อ๋อ คราฟได้เลยเหรอ นี่แหละ อันนี้เอาไว้น่าจะทำที่นอนนะอันเนี้ย นะมีรูปที่นอน ด้วย เก็บมะพร้าวก่อน หินได้หินละ ไม้ด้วย เก็บไม้ด้วย ไม้น่าจะเอาไว้ก่อไฟแหละ เก็บมา เฮ้ย ทำไมมีมะพร้าวสองสีอ่ะ คืออะไร ดูดิกดอะไรดูอ่ะ I B ไม่ใช่ กด อ๋อ กดแท็บ กดแท็บดู เนี่ยมีมะพร้าวมะพร้าวมีมะพร้าวเขียวกับมะพร้าว มะพร้าวแก่ กดอะไรครับ กด F blueprint อ๋อเนี่ย ก็ space bar โอเค อันนี้ด้วย อ่ะ F space bar มันต่างกันไงวะ อ๋อ อันนี้เพิ่มเลือด ส่วนนี้เพิ่มน้ำ กินเลย โอเค เกิดการเรียนรู้ฮะ นี่อะไรอะต้นไม้ อ๋อ เก็บมะพร้าวได้ เก็บไม่ได้เราต้องมีมีดก่อน โอเค นี่อะไร เฮ้ยยินว่างูแต่ตกใจ ตกใจ เชี่ยโชว์หัวนึกว่างูเห่า ครับ อันนี้ อันนี้ครับได้ไหม นี่ครับเอ้ย นี่คืออะไรอะ stone pickaxe นี่อะครับมีดใช่ไหมมีดหิน นี่ใช้หินกับไม้ เออครับขวานได้นี่หว่าครับขวานเลย โอเค มีขวานละ เราจะได้มาตัด ตัดอะไร ตัดนี่ได้ปะไม่ได้ มีหินแล้ว มีหินแล้ว เอ้ย ไม่ใช่ มีขวานละ เก็บไม้มาก่อน เฮ้ย ปลาได้ด้วย เอ้ย ปลาได้ว่ะ ขวานปลาได้ ใช่ไหมใช่ปลาไหมกดขวากดง้าง เอาง้างง้างนะกดที่ขวาง้าง อ้าว ปลาได้อย่างนี้ก็เสร็จสิครับ ยังไง ยังไง นิ่ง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 สาวน้อย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยแม่งสู้ว่ะ เอาว่ะ แม่งสู้ว่ะ เฮียร้องอย่างกับเจอสัตว์ร้ายแค่ปูเอง ลุงทอมมี่กลัวอะไรแค่ปู เออเอ้ยเดี๋ยวต้องกดคลิกซ้ายปลา นิ่งๆในน้องหนูนิ่งๆหนูนิ่งๆหนู เฮ้ย ปลายากจังวะ โดนนี่ไงโอ้โหเต็มลำครับกระดองแตกแล้วพี่น้อง สุดๆครับก่อน ครับอะไรได้ นี่ทับอะไร smoke signal โอ้ สัญญาณไฟเหรอ ไปไปไกลๆตรงนี้แล้วกันนะเผื่อเราจะได้แบบเออเป็นแบบว่าเราจะได้รู้ว่าอันนี้คือที่ตั้งเรานะ โอเคครับ ครับไม่ได้ อ๋อขาดใบแห้งอีกสองใบ เก็บตัวนี้แล้วปะ E นี่ไงใบแห้ง อ่าโอเค ครับ ทำเป็นสัญญาณไว้จะได้รู้ว่าตรงนี้คือที่พักเรานะจะได้ไม่หลง โอเคนี่ไงเป็นควันขึ้น โอเค ทำอะไรต่อ มันให้เราไปตรงนี้ก่อนแน่เลยวะเนี่ยมันไฟล์ the picture เนี่ย โอเคเราตั้งกองไฟแล้วเราเอ้ยเรากินให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปเดินหาเดินหา เดินหาปากถ้ำแล้วก็โครงกระดูก โครงกระดูกสัตว์อะไรสักชนิดนึงอะอะไรสักอย่าง ครับไม่ได้ต้องมีมีด ไม่มีมีดเลยเฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย หอยเชลล์อ่ะ หอยเชลล์ เอาละเอาละทำอุมากาเสะเก็บครับเก็บ อุมากาเสะครับ กินได้เลยปะวะสดๆอย่างเงี้ยกินได้เลยไหม ดูดิ F บูปิน อ๋อทำได้เลยนี่หว่า ครับ อ่ากินได้เลยไหม เนี่ยอะไรเนี่ย อะไรอะ อาหารไม่ย่อยสิบเปอร์เซ็นต์ คืออะไรอะ แต่เพิ่มอ๋อเพิ่มฟู้ดแปดแต่ว่าจะทำให้อาหารไม่ย่อยเหรอ เราต้องกินน้ำมาดิ กินไปก่อนอะไร นี่เรามีน้ำอยู่ กินก่อนกินก่อน เฮ้ยกล่องอะไรอ่ะ อ้าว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  ไม่ร้อนเลยรู้สึก มันปกติเกมนี้เกมนี้มันมีร้อนด้วยใช่ไหม มันบอกเราอยู่อะ แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล กินเลย มีมะพร้าวอีกไหม มะพร้าวแก่อะ เฮ้ยปูอีกอะ ปูคราฟไงวะ คราฟไม่ได้ต้องมีแคมป์ไฟอ๋อก็คือปูย่างนั่นเองนะฮะ ทุกคน แล้วย่างอันนี้ไม่ได้เหรอซิกแนลนี่ไม่ได้เหรอ มันน่าจะเป็นแค่สโมกมั้งอันเนี้ย นี้คราฟได้เลยคราฟอะไรได้ ที่นอนปะนี่ไงที่นอนจริงด้วย ใช้ห้าอันพอดีเลยเฮ้ยพอดีเลย ล่ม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 กลางที่นอนล่มล่มอ่ะ ตรงนี้แล้วกันนะ โอเค อ่า ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงในการนอนเอ้ยในการคราฟที่นอน ตัดอันนี้ออกได้ไหมอะ ตกใจตลอดเลยนึกว่างู เราอยากหาหินนะอยากหาหินนะคราฟมีดก่อน มันแล่ปูไม่ได้ หินก็หายากยาก เออระหว่างเดินเราก็ดูภูเขาไปด้วยดีกว่า ภูเขาที่มันบอกเป็นยังไงนะดูดิ โชว์ ภูเขาใส่หมวก แล้วก็มีปากถ้ำมีกระดูกอะไรสักอย่างหนึ่ง ภูเขาใส่หมวก ไม่มี นี่ปะวะ นะ แสดงว่าอยู่ฝั่งเราอยู่ด้านหน้าหน้าเขาเราก็ต้องเดินอ้อมไปทางขวาอย่างเงี้ยเหรอ ไปเดินไป รอกูมีโคมไฟไฟก่อนนะมึงทีนี้กูจะย่างแดกให้หมดเลย ทำกูตกใจ ไอ้ปูเวน ไปครับไปครับ น้ำทะเลน่าเล่นจังเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เฮ้ยต้นมะพร้าวปะ ไม่ใช่ มีต้นปาล์ม ตื้อตื้อตื้อ ตื้อตื้อตื้อ ตรงนี้แน่เลย ไปไปไปอีกไปอีกยังไม่ถึงยังไม่ถึง ต้องข้างหน้าถ้ำมันจะมีไอ้นั่นโครงกระดูก สัตว์อะไรสักอย่าง เอ๊ะนั่นอะไรอ่ะ ดื้อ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  คืออะไรวะ มะพร้าวไงจ้ะไม่ใช่ นี่ไงเจอแล้วโครงกระดูก กระดูกอะไรอ่ะ ปลาวาฬเหรอเฮ้ยนี่อะไรอ่ะ Ancient Hunting Carving ภาพเขียนฝาผนังเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ภาพภาพวาดอย่างเงี้ยเหรอ มนุษย์โบราณของชาวอินเดีย ชาวอะไรทุกอย่าง กระดูกปลาวาฬเหรอ ใช่ไหมปลาวาฬปะวะ ถึงละกระดูกปลาวาฬโอเคกดดูโอเค กระดูกปลาวาฬอยู่นี้ปากทางว่าจะอยู่ซ้ายมือนี่ดิ นี่ปุ๊บ อ่านี่ไงวิ่งผ่านมาเฉยเฮ้ยนี่อะไร มะพร้าวอีกแล้ว เฮ้ยไม่ใช่หิน หินยักษ์ ทำอะไรได้วะ ครับ อ๋อคำแคมไฟ เอามาย่อยเป็นอันนี้ได้นี่หว่า เป็นห้าก้อนเลยเหรอใช่ไหมห้าก้อนวะ นี่คืออะไร เอ้ยฝนตกเฉย อะไรวะ กูค้าของไปแล้วยังฝนตกเฉย โอ้ยฝนตก มองไม่เห็นด้วยมืดแล้วก็เนียเดสอ่ะกูใกล้ตายเนี่ย ใจเย็นอย่าเพิ่งตายลุงทอมมี่ ดูนะ เนี่ยได้หินมาสี่ก้อน เฮ้ยไม่ใช่ทิ้งเอากิน พักก่อน เออ กินอาหารก่อน เออกิน กินน้ำด้วยใช่ไหมเราเราไม่ได้หิวน้ำเราหิวเราหิวอาหาร หอยอีกหอยเราเยอะ ทำหอยมา เออน่าจะทานเยอะน่าจะยังไม่ได้นะเพราะว่ามัน อาหารไม่ย่อยด้วย กินไปก่อนกินไปก่อนกินปั๊มก่อนเออ เห็นนะถึงละ มืดจังวะนี่คืออะไรอะ พับบอลมัดรูมทำอะไรได้อะ ดูก่อนพับบอลมัดรูม คืออะไรวะเนี่ย What the fuck อย่านะ มีเจ้าของมีเจ้าถิ่นวะ เนี่ย มีเจ้าถิ่น อย่านะอย่าเพิ่งหันมานะอย่าอย่านะนิ่งๆนะเฉยๆเฉยๆนะเฉยๆนะ นี่แน่ ใจเย็นไอ้หนูใจเย็นไอ้หนูไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บเบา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  เอ้ยมันจ้องกูอย่า เบาเบาไอ้หนู ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บนิดเดียวนิดเดียวมดกัดมดกัดมดกัดแค่มดกัด หมดยัง หมดยัง มีไม้มีเชือก มีไฟด้วย ใส่ไม้ก่อน No fuel อ้าวไม่มีไฟ โอ้ยน้ำหนักเริ่มเยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งก่อน เฮ้ยเนี่ยครับได้แล้ว ครับเฟอร์มีดหินใช่ไหม ครับอย่างอื่นได้ป่ะ ไม่มี อะไรนะ อาวุธมันมีอะไรให้บ้างวะ นี่คืออะไรกระบองเหรอ <laughs> ไม่ใช่ ครับมีดหินกันแล้วกัน เนี่ยใช่ไหม ครับมีดหิน นี่ไง stone cutter หนึ่งอัน มีตัวจุดไฟไหมแบบแบบ Stranded Deep อะมีปะวะ นี่ไงที่จุดไฟเอ้ยอันนี้อันนี้อันนี้เออที่จุดไฟ ครับอ้าวตายเลย ตายเฉย